ครับผมก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับผมอยู่กับผม yutthapongchanal นะครับวันนี้พาลงภาคใต้นะครับผมแหล่งใต้ไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหัดเมื่อวานนี้นะครับผมวันนี้ฮอตฮิตเหลือเกินนะครับผมขออนุญาตร้องเพลงนิดหน่อยนะครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมวันนี้มีราคาทุเรียนนะครับผมหลังสวนนะครับแถวแถวตลาดเลิศพรนะครับผมมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับพร้อมแล้วนะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับยุทธพงศ์นะครับผมอ่ะมาเริ่มกันที่หมอนทองนะครับผม AB นะครับอยู่ที่150 บาทนะครับผม 2-6 กิโลกรัมนะครับชุมพร C นะครับผม120นะครับ 2-6 กิโลกรัมนะครับสุราษฎร์ดีนะครับผม105 บาทนะครับเกรดดี 1.2 กิโลกรัมถึง 1.9 กิโลกรัมนะครับผมนครนะครับผม ABC 140 บวกนะครับ2ถึง6กิโลกรัมนะครับผมต่อกันที่ก้านยาวนะครับผม ABC นะครับอยู่ที่120 บาทนะครับ 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมครับผมนะครับกระดุม ABC 120 นะครับ 1.7 กิโลกรัมขึ้นนะครับส่วนพวงมณีก็120 นะครับผม 1.7 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับผมนี่คือราคาภาคใต้นะครับผมหลังสวนชุมพรนะครับชุมพรนะครับผมนะครับก็อย่าลืมนะครับผมตอนนี้ตลาดทุเรียนไม่ว่าจะเป็นตลาดไทยตลาดอัยยาลานะครับสี่มุมเมือง ทุเรียนใต้นะครับเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมที่ราคาทุเรียนสูงนะครับในช่วงนี้ก็ทำให้แล้วนะครับผมราคาทุเรียนภาคใต้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับลู่ทางในการค้าขายนะครับตรงนี้ผมให้คำแนะนำไม่ได้ว่าที่ไหนดีที่ไหนอะไรยังไงนะครับแต่ขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้ดุลพินิจนะครับในการตัดสินใจนะครับในการดูนะครับไว้เนื้อเชื่อใจกันได้หรือเปล่านะครับนี่คือเรื่องของการค้าขายนะครับขอให้ติดต่อค้าขายประสบความสำเร็จขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในการค้าขายสำหรับวันนี้ยุทธพงศ์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่วันหน้านะครับสวัสดีครับ